เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่ามนุษย์พยายามที่จะต่อสู้เพื่อเอาชนะความแก่ชรามาเป็นระยะเวลานาน เทคโนโลยีต่างๆนี้เกิดขึ้นมากมาย นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างทุ่มทุนจำนวนมหาศาลเพื่อไขความลับในเรื่องของการต่อต้านความเสื่อมชรา จนมาถึงวันนี้เหล่าบรรดานักคิดค้นต่างก็มีความเข้าใจในเชิงวิทยาศาสตร์มากขึ้น เราจึงสามารถยืดอายุขัยของมนุษย์ให้ยืนยาวได้นานขึ้น ดูตัวอย่างจากข่าวที่ตีพิมพ์นี้นะครับ ในปัจจุบันมนุษย์สามารถยืดอายุขัยเฉลี่ยได้ถึง 68 ปี นั่นหมายความว่ามนุษย์เราในปัจจุบันมีอายุขัยยาวขึ้นถึง 13 ปี หรือ 1 ใน 4 ของอายุเราในสมัยก่อนนะครับ นั่นเป็นเพราะปัจจัยด้านสาธารณสุขที่ดีขึ้น การแพทย์พัฒนาขึ้น และที่สำคัญคนยุคปัจจุบันใส่ใจในสุขภาพตัวเองมากขึ้นด้วยครับ และสำหรับที่นูสกินแล้วคำว่าการต้านความเสื่อมชรา จึงเป็นหัวใจหลักของการออกแบบผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง นูสกินได้ทุ่มงบประมาณจำนวนมหาศาลเพื่องานวิจัยต่างๆ มากมายนะครับ และล่าสุดนูสกินได้ไขความลับของเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุด เรียกว่าเทคโนโลยี ageloc ที่ใช้ระยะเวลาในการวิจัยยาวนานกว่า 30 ปี เพื่อสิ่งเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ต้านความเสื่อมชราที่ได้ประสิทธิภาพจริงๆ ซึ่งเทคโนโลยี ageloc นี้ถือได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่ได้รับการยอมรับจากวงการวิทยาศาสตร์ และอุตสาหกรรมการต่อต้านความเสื่อมชราทั่วโลก ด้วยรางวัลการันตีมากมาย เช่น Utah Innovation Award ในปี 2011 และยังมีรางวัลอื่นๆ อีกหลากหลายรางวัล ไม่ใช่เพียงแค่ความก้าวล้ำในการพัฒนาวิจัยเท่านั้นนะครับ แต่ที่ Nu Skin เรายังก้าวล้ำในการวางแผนทางการตลาดที่โดดเด่นอีกด้วย มั่นใจได้เลยนะครับว่าผู้ที่รักและใส่ใจในความอ่อนเยาว์จะมีผลิตภัณฑ์ที่เหนือชั้นมาตอบโจทย์ชีวิตคุณอย่างต่อเนื่องไร้กังวลแน่นอนครับ โดยทั่วไปกฎหลักของการต้านความเสื่อมชรามีอยู่ 4 ข้อนะครับ 1. การรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ 2. การรักษาระดับภูมิคุ้มกันของร่างกาย 3. การเสริมสารต้านอนุมูลอิสระ และ 4. การลดระดับของการสะสมไขมันในร่างกาย แต่หลักการต้านความเสื่อมชราของนูสกิน เราคำนึงถึงอีกหนึ่งข้อสำคัญนั่นก็คือกฎข้อที่ 5 กฎของการต้านความเสื่อมชราอย่างตรงจุดด้วยการรีเซ็ตการทำงานของ Youth Genes Cluster หรือกลุ่มยีนแห่งความอ่อนเยาว์ และหนึ่งในนวัตกรรม ageloc นั่นก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับดูแลรูปร่างและน้ำหนัก เพราะหนึ่งในภาวะอ้วนนั้นนะครับเกิดจากความเสื่อมชราโดยตรง ซึ่งนูสกินนี้ถือว่าเป็นผู้นำการต่อต้านความเสื่อมชราแบบองค์รวมเลยก็ว่าได้ครับ จะดีแค่ไหนครับ หากเราสามารถน็อกเอาท์ความอ้วนให้อยู่หมัด ด้วยเทคโนโลยี ageloc จากนูสกิน
โปรแกรม ageloc TR90 ได้ถูกออกแบบมาอย่างครบวงจร เพื่อให้คุณสามารถดูแลรูปร่างและสัดส่วนได้อย่างมีสุขภาพดีค่ะ โดยในโปรแกรมจะประกอบด้วย 3 เสาหลักที่สำคัญของโปรแกรมเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ค่ะ หากขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปก็จะไม่ได้ภาพที่สมบูรณ์ ดังนั้นผู้ที่เข้าโปรแกรมจะต้องมีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างสม่ำเสมอนะคะ รับรองค่ะว่าคุณจะประสบความสำเร็จกับโปรแกรม TR90 มีรูปร่างที่สวยงามอย่างแน่นอน เอาละค่ะ เรามาทำความเข้าใจกับ 3 จิ๊กซอว์ที่สำคัญของโปรแกรม TR90 ไปทีละส่วนนะคะ ส่วนแรกนะคะ ถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญของโปรแกรม TR90 นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ TR90 ค่ะ ผลิตภัณฑ์ TR90 ได้มีการพัฒนาต่อยอดมาจากเทคโนโลยี ageLOC จากการวิจัยจนค้นพบสารประกอบที่ส่งประสิทธิภาพต่อ 3 ระบบหลักที่เกี่ยวข้องกับสรีระที่สวยงามของร่างกาย นั่นก็คือ 1. ระบบการควบคุมการเผาผลาญพลังงาน 2. ระบบการเสริมสร้างสภาพกล้ามเนื้อ และ 3. ระบบการควบคุมความอยากรับประทานอาหาร
ชอบที่ว่าโปรแกรม TR90 ทำงานอย่างเป็นระบบ ทั้งยังช่วยทำให้ร่างกายของเรามีการเผาผลาญที่ดีขึ้น และช่วยไม่ให้เราหิว และช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้เราอีกด้วย
ลองมาหลายวิธีมากๆแล้วครับ อะไรที่เขาบอกว่าได้ผลผมไม่ลังเลที่จะทำเลยจนกระทั่งได้เข้ามาในโปรแกรม TR90 นี่แหละครับ เป็นการควบคุมที่ต้องบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปแบบต่อเนื่อง และที่สำคัญนะครับ ปลอดภัยด้วยครับ
จากการศึกษาผู้เข้าร่วมโปรแกรม TR90 เป็นเพศหญิง 45 คน และเพศชาย 21 คน ที่เข้าร่วมโปรแกรมครบ 90 วัน พบชัดเจนค่ะว่ามีอัตราลดลงของไขมันเฉลี่ยอยู่ที่ 7% รอบเอวลดลงเฉลี่ยอยู่ที่ 7 เซนติเมตร และรอบสะโพกลดลงเฉลี่ยอยู่ที่ 6 เซนติเมตร รวมถึงมีการประเมินความพึงพอใจของผู้เข้าร่วมโปรแกรม โดยพบว่า 85% มีสรีระที่สวยงามขึ้น และ 98% มีความมั่นใจในการแต่งตัวเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดหนึ่งในการทดลองในแบบฉบับ ageLOC นั่นก็คือการนำยีนต้นแบบของกลุ่มยีนที่มีสรีระงดงาม มาเปรียบเทียบกับยีนของผู้เข้าร่วมโปรแกรม พบว่า 90 วันหลังเข้าร่วมโปรแกรม กลุ่มยีนเหล่านั้นได้มีการปรับเปลี่ยนมาใกล้เคียงกับยีนต้นแบบที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งการศึกษานี้ทำโดย Aspen Clinical Research ที่มลรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกา และผลงานได้ถูกนำไปเสนอที่เมืองบอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ในปี 2013 ที่ผ่านมา
เมื่อก่อนตอนจะเลือกซื้อเสื้อผ้านะคะ ใส่สะโพกได้แต่เอวก็หลวมค่ะ แต่พอใส่เอวได้สะโพกก็ดึงไม่ขึ้นค่ะทำให้แต่งตัวยังไงก็ไม่สวยค่ะ แต่พอได้เข้าโปรแกรม TR90 แล้วก็ใช้หลักการ 3 3 3 3 ตอนนี้จะใส่ชุดไหนก็มั่นใจสวยทุกชุดค่ะ
เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าผลิตภัณฑ์ในชุด TR90 ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ผลิตภัณฑ์ TR90 7 Start ประกอบด้วยสารประกอบที่โดดเด่นนั่นก็คือสารสกัดจากผงแซฟรอนที่มีประสิทธิภาพสูงในการควบคุมความอยากรับประทานอาหารและสารสกัดจากผงกระบองเพชรที่ช่วยยับยั้งการดูดซึมไขมัน ผลิตภัณฑ์ TR90 CNTRL มีส่วนประกอบของสารสกัดที่โดดเด่นนั่นก็คือสารสกัดจากใบชาเขียวที่ปราศจากคาเฟอีนมีคุณสมบัติที่ช่วยเร่งระบบการเผาผลาญของร่างกายและสารสกัดจากผลทับทิมที่ช่วยควบคุมความอยากรับประทานอาหารรักษาสมดุลน้ำตาลในกระแสเลือดและช่วยลดการดูดซึมของไขมัน ผลิตภัณฑ์ TR90 Complex ประกอบด้วยสารประกอบที่สำคัญนั่นก็คือสารสกัดจากผลองุ่นที่ช่วยคงสภาพกล้ามเนื้อและเพิ่มระบบการเผาผลาญรวมถึงสารสกัดจากหัวหอมใหญ่สารสกัดจากผงพริกและสารสกัดจากส้มแดงที่ช่วยลดการดูดซึมไขมันและเพิ่มการเผาผลาญพลังงาน ผลิตภัณฑ์ TR90 Shake มี 2 รสชาติที่รับประทานง่ายคือรสวานิลาและรสช็อกโกแลตประกอบด้วยส่วนประกอบที่สำคัญคือโปรตีนจากนมผงปราศจากไขมันและเวย์โปรตีนสกัดเข้มข้นเพื่อช่วยรักษาเสริมสร้างและคงสภาพกล้ามเนื้อค่ะ ทั้ง 4 ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ TR90 จะทำงานร่วมกันเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดตลอด 90 วันที่คุณอยู่ในโปรแกรม ทีนี้เรามาศึกษากันดีกว่าค่ะว่าเราจะมีวิธีการรับประทานผลิตภัณฑ์เหล่านี้อย่างไร ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงแค่คุณจำว่า TR90 จะ Start ถูกออกแบบมาสำหรับ 15 วันแรกในโปรแกรม เพียงแค่คุณชงกับน้ำดื่มสะอาด ดื่มหลังตื่นนอนในตอนเช้า เห็นไหมคะ ว่าง่ายมากๆเลยทีเดียว ส่วนผลิตภัณฑ์ TR90 CNTRL และ TR90 Complex เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดตามคำแนะนำของโปรแกรม แนะนำให้รับประทานก่อนอาหาร 15 นาที รับประทาน 2 ครั้งต่อวันนะคะ ก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็นครั้งละ 2 แคปซูล ทานให้ครบ 90 วันของโปรแกรมนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ TR90 Shake เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด เราแนะนำให้ทานแทนมื้ออาหาร 1 มื้อ ถ้าหากท่านไหนทานมื้อหนักเป็นมื้อเย็น ก็รับประทานแทนมื้อเย็นนะคะ วิธีการรับประทานก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่คุณนำผลิตภัณฑ์เชคผสมกับน้ำดื่มสะอาดนะคะเขย่าให้เข้ากันกับอุปกรณ์ผสมในชุดผลิตภัณฑ์ แค่นี้คุณก็สามารถอิ่มอร่อยและก็หุ่นดีได้แล้วค่ะ ผลิตภัณฑ์ ทีอาร์ ไนน์ตี้ ง่ายสะดวกปลอดภัยและได้ประสิทธิภาพแน่นอนค่ะ มาเปลี่ยนเป็นคนใหม่ใน 90 วันกันนะคะ
ยุคนี้ถ้าใครกำลังอ้วนต้องขอบอกเลยนะครับว่าคุณกำลังหลุดเทรนด์โลกครับและไม่ได้หลุดธรรมดาด้วยนะครับหลุดแบบได้ของแถมด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องของความเสื่อมชราเนี่ยนะครับมีผู้ร้ายสำคัญอยู่2อย่างครับก็คือเรื่องของความอ้วนและไขมันส่วนเกินในร่างกายครับจากการศึกษาถึงสัตว์ที่ใกล้เคียงกับมนุษย์นั่นก็คือลิงนะครับเราแบ่งลิงออกเป็น2กลุ่มครับคุณผู้ชมครับกลุ่มแรกเป็นลิงที่ได้รับการจำกัดปริมาณอาหารโดยลดลงประมาณ 30% นะครับส่วนกลุ่มที่2เป็นลิงปกติที่ไม่ได้มีการควบคุมอาหารแต่อย่างใดการศึกษาทดลองนี้ทำเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากถึง 20 ปีครับผลลัพธ์ที่ออกมาน่าสนใจมากครับลิงกลุ่มที่มีการจำกัดอาหารในปริมาณที่เหมาะสมนะครับมีสุขภาพดีโดยรวมมากกว่าลิงกลุ่มที่ไม่มีการควบคุมอะไรเลยซึ่งข้อสรุปจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากการกินที่มากเกินพอดีทำให้เสื่อมชราเร็วและทำให้สุขภาพไม่ดีด้วยครับเพราะฉะนั้นครับการที่เรามาปรับการรับประทานอาหารและออกแบบโภชนาการได้ด้วยตัวเองอย่างนี้จะมีผลที่ดีต่อสุขภาพของเรามากกว่าครับ กฎที่ผมจะขอนำเสนอดังต่อไปนี้นะครับเป็นกฎการรับประทานที่ง่ายสะดวกและพกพาง่ายไม่ต้องใช้อุปกรณ์มากสามารถทำได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับเรียกว่าหลัก 3 3 3 3 ครับหลัก 3 3 3 3 ง่ายมากเลยครับเพราะมันหมายถึงปริมาณของอาหารที่คุณควรจะรับประทานใน 1 วันนั่นเองครับแต่อย่างแรกครับเราจะต้องรู้ก่อนว่าประเภทของอาหารมีอยู่กี่ประเภทนะครับหลักๆแล้วขอแบ่งเป็น 4 แบบนะครับ 4 ประเภท 1. คาร์โบไฮเดรตได้แก่แป้งน้ำตาลของหวานต่างๆ 2. ครับโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์ 3. โปรตีนที่ไม่ได้มาจากเนื้อสัตว์และอย่างสุดท้ายครับผักและผลไม้ พอเรารู้จักประเภทของอาหารการกินทั้ง 4 กันแล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันครับว่าหลัก 3 3 3 และ 3 นั้นคืออะไรจริงๆ 3 3 3 3 คือการจัดปริมาณที่คุณจะรับประทานใน 1 วันด้วยวิธีการง่ายๆครับโดยใช้ 2 มือของคุณเองนั่นแหละครับ ทั้ง 4 ประเภทเลยนะครับของอาหารมาเริ่มกันที่ประเภทแรกก่อนเลยครับ 1. คาร์โบไฮเดรตนะครับแป้งน้ำตาลและของหวานท่านควรจะรับประทานในปริมาณ 3 อุ้งมือต่อวันนะครับ3อุ้งมือต่อวันปาดนะครับ2ครับโปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์ทานได้3กำมือต่อวัน เช่นเดียวกับประเภทที่ 3 ครับ โปรตีนที่ไม่ได้มาจากเนื้อสัตว์ ก็ทานได้ 3 กำมือต่อวันเช่นกันครับ ส่วนอย่างสุดท้ายครับ ผักและผลไม้ทานพิเศษนิดหนึ่งครับ 3 เหมือนกัน แต่เป็น 3 ฝ่ามือพูนๆต่อวันนะครับ
You are what you eat เพราะฉะนั้นอยากหุ่นดีก็ต้องใช้แผนการรับประทาน 3333 ของโปรแกรม TR90 ง่ายสะดวกและให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมการกินไปตลอดกาล TR90 เปลี่ยนเราเป็นคนใหม่จริงๆค่ะ
ผลิตภัณฑ์ก็รับประทานง่ายๆ ไม่ยุ่งยาก เครื่องดื่มก็มีรสชาติที่อร่อย ไม่น่ามีโปรแกรมไหนจะง่ายเท่านี้อีกแล้ว ผมมั่นใจในโปรแกรม TR90 ครับผม
มาลองทบทวนกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าอาหารเหล่านี้อะไรจัดอยู่ในกลุ่มผักและผลไม้ครับ ถูกต้องแล้วครับ ฟักทองถือเป็นอาหารชนิดเดียวที่อยู่ในกลุ่มที่เป็นผักนะครับ นอกจากนั้นจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นแป้งคาร์โบไฮเดรตครับ ซึ่งแป้งตามหลัก 3 3 3 3 นี้จำได้ใช่ไหมครับ เราควรทานไม่เกินวันละ 3 อุ้งมือนะครับ ทีนี้มาลองดูอีกกลุ่มกันบ้างครับ กลุ่มนี้จัดอยู่ในประเภทอะไรครับ ใช่แล้วครับ จัดอยู่ในประเภทโปรตีนที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์นะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ได้แก่ถั่วและผักที่อุดมไปด้วยโปรตีนหลายอย่างครับ บ้านเราหาง่ายด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นแครอท บรอกโคลี ดอกกระหล่ำ ผักปวยเล้ง กระเทียม หอมใหญ่ คะน้า สาหร่าย เห็ดนางฟ้า และอีกมากเลยครับ คุณผู้ชมครับ ผักพวกนี้มีโปรตีนสูง และที่สำคัญยังมีเส้นใยอาหารที่ดีด้วย ซึ่งอาหารโปรตีนที่ไม่ได้มาจากเนื้อสัตว์กลุ่มนี้นะครับ ตามหลัก 3 3 3 3 แล้ว ควรจะรับประทานไม่เกิน 3 กำมือต่อวันเช่นกันครับ นอกจากหลัก 3 3 3 3 แล้วนะครับ เวลาจะรับประทานอาหาร ผมขอให้เทคนิคเล็กน้อยไว้เพิ่มเติมในการเลือกเมนูอาหารด้วยครับ โดยเราจะแบ่งอาหารเป็น 3 เมนูด้วยกัน เหมือนกับไฟจราจรครับ เริ่มจากเมนูไฟเขียวนะครับ ทานได้เลยครับ เมนูไฟเหลืองก็คือทานได้ในปริมาณที่ไม่มากหรือจำกัดนะครับ ส่วนเมนูสุดท้ายคือไฟแดง ควรหลีกเลี่ยงหรือห้ามได้ยิ่งดีครับ เมนูที่จะอธิบายต่อไปนี้นะครับ เราจะเริ่มจากการปรุงก่อนครับ ซึ่งการปรุงวิธีแรกที่จะเลือกนะครับ เป็นเมนูไฟเขียวครับ เมนูไฟเขียวเพื่อให้มั่นใจว่าได้รับปริมาณแคลอรี่ไม่มากเกินไปนะครับ การปรุงแบบนี้ได้แก่การนึ่ง ต้ม ย่าง อบ หรือแม้แต่ทานสดๆนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะไม่ใช้น้ำมันในการปรุงครับ การปรุงแบบไฟเหลืองนะครับ เช่น การผัด การทอด หรือการรวน เพราะมีการใช้น้ำมันปริมาณมากในการปรุงครับ ส่วนการปรุงแบบที่ต้องให้สัญลักษณ์เป็นไฟแดงหรือต้องห้ามเลยนะครับ หรือควรหลีกเลี่ยงก็คือ การเจียว การทอดกรอบ การหมักและดองนะครับ เพราะการใช้น้ำมันเยอะในการปรุงเป็นส่วนหนึ่งครับ และที่สำคัญเลยครับ มีการใช้น้ำตาลในปริมาณมากในการหมักดองครับ เรารู้จักกับหลักการเลือกปริมาณการทานแบบ 3 3 3 3 กันแล้วนะครับ เลือกอาหารเป็นแล้ว แล้วก็แยกประเภทเมนูเป็นเขียว เหลืองแดงได้แล้ว แต่ผมยังมีเคล็ดลับเกี่ยวกับการรับประทานที่สำคัญอีกครับ นั่นก็คืออย่างแรกเลยครับ ห้ามอดอาหารและควรทานอาหารให้เป็นเวลา ต้องถือว่าเป็นกฎเหล็กเลยนะครับ ข้อนี้ ถัดมาครับ ทานตามหลัก 3 3 3 3 และให้เคี้ยวช้าๆ นานๆ ก่อนที่จะกลืนลงไปครับเพราะว่านอกจากจะช่วยให้อาหารละเอียดย่อยง่ายแล้วเนี่ยครับ ยังช่วยทำให้ท่านอิ่มเร็วด้วยครับ เป็นเคล็ดลับง่ายๆครับ ดื่มน้ำให้บ่อยๆ ตลอดทั้งวันนะครับ ดื่มให้ได้ในปริมาณ 8-10 แก้วต่อวันได้ยิ่งดีครับ ให้เลือกอาหารประเภทที่ให้แคลอรี่ต่ำที่แน่นอนเลยครับ เมนูไฟเขียวและรับประทานให้ประจำครับ สุดท้ายครับ ท่านต้องไม่ลืมที่จะจดบันทึกอาหารที่กินในแต่ละวันด้วย เพื่อที่เราจะสามารถตรวจดูได้ว่าเรารับประทานเยอะเกินไป เกินพอดี หรือเราทานส่วนไหนเกินไปบ้าง วิธีการจดก็ง่ายมากเลยครับ เพียงแค่เราจดรายการอาหาร ลองแบ่งส่วนต่างๆ อาหารตามมือของเราตามเทคนิคที่ได้ไว้นะครับ แค่นี้เองครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ
การอดกินเป็นสิ่งที่ผมทรมานมากที่สุด เคยล้มเลิกความตั้งใจลดความอ้วนไปหลายครั้งแล้ว แต่หลักการ 3333 จากโปรแกรม TR90 ช่วยให้ชีวิตผมยังกินได้โดยที่ไม่ต้องอด และยังได้สุขภาพที่ดีอีกด้วยครับ
ด้วยเคล็ดลับง่ายๆอย่างที่บอกไปนะครับ จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จในโปรแกรมอย่างแน่นอนครับ และไม่ใช่เพียงแค่ในโปรแกรม 90 วันด้วยนะครับ แต่ท่านยังสามารถใช้หลัก 3 3 3 3 นี้ไปได้ตลอดชีวิตเลยครับ
เพียง 15 วันแรกก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง สัดส่วนที่กระชับน้ำหนักที่ลดลง แต่แปลกมากเลยนะคะ มวลกล้ามเนื้อกลับไม่ลดเลยค่ะ โปรแกรมเนี้ยเขาออกแบบมากำจัดไขมันล้วนๆ รู้สึกตัวเองกลับมา fit and firm ตอนนี้สนุกกับการแต่งตัวมากขึ้น จะใส่ชุดไหนก็มั่นใจ โปรแกรม TR90 ชนะเลิศค่ะ
จริงๆ แล้ว เราสามารถหาวิธีการออกกำลังกายได้จากกิจกรรมรอบๆตัวเราครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินช้อปปิ้ง การเดินเล่น การจูงสุนัข หรือว่าการทำงานบ้าน ถ้าหากเราเรียนรู้วิธีง่ายๆเหล่านี้ นอกจากจะทำให้เพลิดเพลินใจแล้ว ยังให้ประโยชน์ต่อร่างกายเราอีกด้วยครับ หลักการออกกำลังกายง่ายๆ รอบๆตัวเรา ผมขอเรียกหลักการนี้ว่า 3 3 3 3 แต่ก่อนอื่น คุณจะต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่า 1. เป้าหมายในการออกกำลังกายของคุณนั้นคืออะไร 2. กิจกรรมอะไรที่คุณชื่นชอบมากที่สุด 3. ร่างกายคุณพร้อมไหม และ 4. คุณมีเวลาออกกำลังกายมากแค่ไหน เมื่อคุณได้คำตอบแล้ว คุณจะประเมินกิจกรรมของคุณได้อย่างแม่นยำ โดยหลักออกกำลัง 3-3-3-3 นั้น ประกอบไปด้วย ออกกำลังสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ออกกำลังครั้งละ 30 นาทีเป็นอย่างน้อย ให้อัตราการเต้นของหัวใจของคุณเพิ่มเป็น 130 ครั้งต่อนาที และออกกำลังกายตลอด 3 เดือนในระหว่างโปรแกรม ทีนี้เรามารู้จักกิจกรรมต่างๆกันนะครับ เริ่มจากการออกกำลังกายในระดับต่ำ ซึ่งสามารถทำให้คุณรู้สึกกระฉับกระเฉง และสดชื่น แต่ไม่อาจทำให้คุณมีกล้าม หรือว่ากระชับหน้าท้องคุณได้ ตัวอย่างกิจกรรมเช่น การเล่นโยคะ การทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ การเดินขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ การตีกอล์ฟ หรือการโยนโบว์ลิ่ง ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้สามารถทำให้คุณ burn ได้ถึง 100-200 กิโลแคลอรี่ต่อ 30 นาทีครับ
สิ่งที่ไม่ชอบมากๆคือการออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าเราไม่มีเวลา แต่ว่าพอมินได้ลองใช้หลักการออกกำลังกายของโปรแกรม TR90 3333 เนี่ย มันทำให้มินรู้เลยว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะ มันอยู่รอบตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานบ้าน ถ้าเรารู้หลักและขยับตัว ก็เท่ากับเราออกกำลังกายแล้วค่ะ
ประเภทต่อไปคือ การออกกำลังกายในระดับปานกลางครับ ซึ่งกิจกรรมประเภทนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลน้ำหนัก ตัวอย่างเช่น การว่ายน้ำเบาๆ การจ็อกกิ้ง การปั่นจักรยานเบาๆ หรือการขนย้ายเฟอร์นิเจอร์เป็นต้น ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้สามารถ burn ได้ถึง 200-300 กิโลแคลอรี่ต่อ 30 นาทีครับ ประเภทต่อไปคือ การออกกำลังกายในระดับหนัก ซึ่งกิจกรรมประเภทนี้เหมาะกับคนที่ต้องการสร้างสัดส่วน หรือลดสัดส่วน หรืออยากมีกล้ามเนื้อที่ดูแข็งแรงครับ กิจกรรมเช่น การว่ายน้ำหรือปั่นจักรยานหนักๆเร็วๆ การชกมวย การกระโดดเชือก หรือการเต้นแอโรบิกเป็นต้นครับ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้สามารถ burn ได้ถึง 300-400 กิโลแคลอรี่ต่อ 30 นาทีครับ ส่วนใครที่ไม่มีอุปกรณ์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ ก็สามารถประเมินง่ายๆ ด้วยวิธีดูจากร่างกายของคุณเองครับ เอาเป็นว่าให้ได้เหงื่อ เริ่มรู้สึกเหนื่อย หน้าเริ่มแดง ร่างกายเริ่มร้อนขึ้น แค่นี้ก็เป็นอันใช้ได้ครับ แต่ยังมีข้อแนะนำอีกอย่างด้วยนะครับว่า เราไม่ควรออกกำลังกายหักโหมจนเกินไป ควรจะเริ่มจากเบาๆก่อน และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ร่างกายปรับตัวได้
พออายุมากขึ้น ต่อแค่ทานเพียงนิดเดียวน้ำหนักก็เพิ่มได้ค่ะทำให้ปวดเข่าปวดหลัง อุ้ยอ้าย แต่จะให้ไปออกกำลังกายทุกวันเป็นไปได้ยาก แต่โปรแกรม TR90 ช่วยได้จริง ๆ การใช้ผลิตภัณฑ์ควบคู่กับการทานอาหารที่ถูกต้อง และการออกกำลังกายแบบ 3 3 3 3 ทำให้ร่างกายสดชื่น และกระฉับกระเฉงแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยค่ะ
และสำหรับคนที่มีโรคประจำตัว ก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนครับ ว่ากิจกรรมไหนที่สามารถทำได้ และไม่สามารถทำได้ เพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพครับ
เพียงแค่ออกกำลังกาย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ เป็นเวลา 30 นาทีต่อครั้ง ให้หัวใจเต้น 130 ครั้งต่อนาที และทำติดต่อกันเป็นเวลา 3 เดือนครับ ง่ายๆเท่านี้แหละครับ การออกกำลังกายตามหลักของโปรแกรม TR90 โปรแกรม TR90 เปลี่ยนผมเป็นคนใหม่ใน 90 วันจริงๆครับ